สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พามาชมลูกพรุนค่ะ ดูค่ะทุกคน ดกมากเลย กำลังจะสุกนะคะทุกคน ดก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 จริงค่ะ ดูค่ะ ลูกเป้งๆเลยนะคะ ลูกใหญ่มากสวย ดูค่ะ โอ้ยตอนนี้ลูกใหญ่มาก นี่ เอาลูกนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ลูกใหญ่เหลือเกิน เสียไหม โอ้ยลูกนี้เสียค่ะ ลูกนี้เสียนะคะ โอ้ย ดูค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่มาก ดูค่ะดกมากทุกคน ว้าว ปีนี้ก็ดกนะคะทุกคน ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห ดกจริงค่ะ ดกทุกกิ่ง ดกทุกกิ่ง ดูค่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากๆค่ะ โอ้ย ดก ดูค่ะ เต็มต้นเลยพุ่นนะพี่น้อง ทั้งดก สูงสูงทั้งยิ่งดก น้ำย้ายใหญ่ น้ำย้ายใหญ่อะ ดูค่ะ โอ้ย ดอกไม้ก็สวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยงามค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมาก ดูค่ะ พาชมดอกไม้ชมธรรมชาตินะคะ โอ้ย สวยเหลือเกินค่ะทุกคน สวยไม่มีที่ติ สวยจริงๆ เก็บไปใส่แจกันที่บ้านดีไหม นี่กำลังตุมๆค่ะ สวยมากเลย ดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ดูค่ะ พามาชมลูกพรุนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ กำลังจะสุกค่ะ ดก ดกจริงดกจัง ดกอีหลีอีหลอพี่น้อง สะออนบ่พุ่นนะ เบิ่ง ปาด ดกจริงค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนิดเดียวก็ดกนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย หน้าผลไม้ป่านะคะ เมืองนอก ร้อนจริงค่ะพี่น้องวันนี้ร้อนจริง ดูค่ะ ไปต้นไหนก็มีแต่ดกๆนะคะทุกคน ดูข้างในโน่นแดงแล้วค่ะ เยอะมาก อันนี้คือเขาไม่ได้ปลูกนะคะทุกคน ของธรรมชาติเนาะ มันก็ขึ้นของมัน ดูดอกหญ้านี่ก็สวยค่ะทุกคน โอ้โห สวยเหลือเกิน สีหวานมาก นี่ค่ะ สีหวานมาก ต้นนี้ไม่ค่อยดกนะคะแต่มีลูกทุกต้นแต่ไม่ดกค่ะ ดูแอปเปิลเขียว นี่แอปเปิลเขียวนะคะเนี่ย ดกอยู่ กำลังนี้กำลังเก็บไปดองนะคะทุกคน ดองได้นะคะ ดูค่ะ นี่ โอ้โห ดก นี่แอปเปิลเขียวต้องรอให้แก่ค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บตอนแก่อีกนะคะทุกคน ดูค่ะ เป็นพวงเลย คุณน่ะ หลายพี่น้องหลาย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  ดูลูกพุน ดูข้างบนค่ะข้างบนก็ดกนะคะ ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ไปค่ะ ไปต่อ ชมธรรมชาติ พี่น้องคะเบิ่งต้นนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย ลูกใหญ่ๆพี่น้อง ดูค่ะ ลูกใหญ่มาก สวยสวย ดูค่ะ ดกมากทุกคน โอ้ยเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้อง ปาด สวยลูกใหญ่มากไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าต้นนี้ ดูค่ะทุกคน ดู ป๊าด พี่น้อง มาดกได้ดกดี กำลังสิสุกค่ะพี่น้อง กำลังสิแก่ค่ะ ดูค่ะ โอ้ย สะออนหลายเด้นี่ สะออนหลายเด้นี่ ป๊าด พี่น้อง โอ้โห ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ปัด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  เอาถึงอยู่นะคะนี่ เอาถึงอยู่ โอ้ย สะออนแท้อีพ่ออีแม่ ลูกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ป๊าด โอ้ย ลองชิมกันนะ เอาเตี้ยๆ เบิ่งค่ะ เบิ่งสามหน่วยนี่ ป๊าด พี่น้อง พี่น้องป้องปาย มันคือมันหน่วยใหญ่แท้ ป๊าด พุ้นน่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้พี่น้อง โอ้โห ดกด้วย เต็มต้นเลย เนื้อเยอะมาก เม็ดหน่อยเดียวค่ะ กรอบ ไม่เปรี้ยวปรี๊ด พุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าด ขอจะออนที่กิ่งนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้อง โอ้ย สะออนหลาย ไปค่ะ ไปเบิ่งต้นอื่นต่อค่ะพี่น้อง จะพาชมนะคะวันนี้ ไปชมด้วยกันค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ มีไฮไลท์รออยู่นะคะ จักรยานเยอะแท้ มีแต่จักรยานนะคะ ป๊าด พี่น้อง ปีนี้มาดก ดกหลายอีหลีค่ะ เบิ่งต้นนี้ดู เดี๋ยวจอดจักรยานในนี่ก่อน ป๊าด พี่น้อง <laughs> เห็นต้นใดก็ป๊าดพี่น้อง <laughs> ข่อยนี่ก็ได้ ตื่นค่ะ เห็นกะตื่น ตื่น พี่น้องเบิ่งดู แดงเต็มต้นเลย เห็นบ่ค่ะ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด มันคือมาแดงได้ใจดีแท้พี่น้อง โอ้ย เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เทิงต้นพุ้น ป๊าด ป๊าด มันหลายแท้ บักโมบักแตง หลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งพวงนี้ พวงนี้แม่พี่น้อง มันดกได้ดกดีแท้ เบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น เฮ้ย พี่น้อง เบิ่งค่ะ ป๊าด เตี้ยๆ พี่น้อง โอ้ย ไปเบิ่งต้นที่เคยถ่ายค่ะพี่น้อง อันนี้ยังไม่สุก ลูกยังเล็กอยู่เลย ป๊าด พี่น้อง มันดกได้ดกดีแท้ค่ะ ดูต้นที่ดกปีที่แล้ว กิ่งเอนมาตามทาง เขาตัดกิ่งนะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ เป็นพวงอยู่ ป๊าด โอ้ย ยังสุกบ่ทันดีเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หลายคัก เบิ่งพี่น้อง โอ้ย งามอีหลี งามอีหลีค่ะพี่น้อง ลูกแดงบางหันงาม ดกหลายพี่น้อง ดกหลายอีหลี เบิ่งดูค่ะ ป๊าด โอ้ย สะออนหลาย สะออนหลาย คนก็ปั่นจักรยานดีดีเด้ ตามทางนี่ ดูค่ะ โอ้ย ข่อยสะออนต้นนี้แหม แดงเต็มต้นเลย มันสีแดงเด้อพี่น้อง มันบ่ทันได้สุกเด้อค่ะ บ่ทันได้แก่เด้อค่ะ มันเป็นสีแดง เบิ่งใบเพิ่นก็บ่คือกันค่ะพี่น้อง ใบนี่สิเป็นออกสีคล้ำๆ เด้อค่ะ มันก็สิบ่ทันสุกค่ะ แต่หน่วยเพิ่นแดง หน่วยเพิ่นแดง ดกหลายพี่น้อง โอ้ย กรอบกรอบพี่น้อง กรอบ กรอบหลาย อยากได้ อยากเด็ดไหม แต่มันบ่ทันแก่พี่น้อง เดี๋ยวสิ นี่ค่ะ มันบ่ทันแก่ ดกแฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกไม้ป่าก็มี งามงาม สีเหลืองอ๋อยเลยค่ะ ลูกพรุนกะดกคักดกแน่ค่ะพี่น้อง จักว่า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งต้นใดก็มีแต่ลูกดกดกเด้อค่ะพี่น้อง พุ้น เต็มต้นอากลากอยู่ ป๊าด ดอกหญ้าป่า ดอกไม้ป่าคือมางามแท้ ดูค่ะ ลูกพรุน ไปต้นไหนก็มีแต่ดกๆ นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งนี่ดู มาเบิ่งนี่ดูพี่น้อง ป๊าด สักหลากอยู่พี่น้อง พุ้น พุ้น ไป ปัด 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 โอ้โห พระเจ้าจอร์จ จะมาดกอะไรขนาดนี้คะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวง ป๊าด เบิ่ง โอ้โห my god พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ดกหลายดกแฮง ดกอีหลีอีหลอ ไม่รู้ว่าใครมาจุดประทัดตรงนี้เนาะ ดูค่ะ โอ้โห ดกจริง พี่ๆ เพื่อนๆ พุ้นนะพี่น้อง ป๊าด สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ลูกพรุนค่ะ <laughs> Thank you to everyone. Thank you to everyone. ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดเลิฟ กด Subscribe นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ